อ่ะโอเคได้ตัดกันนะครับ อาจจะได้ตัดอีกทีช่วงเดือนห้าเลยนะครับอันนี้ไม่ได้หานะครับ อ่าอันนี้มาเฉพาะกิจนะครับผม
สวัสดีครับถึงข้างบนแล้วนะฮะ เขาเพิ่งกวนหน่อยนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดมกราคมครับ
ยังอยู่ครับ ครับฮัลโหลสวัสดีครับ นี่เห็นไหมครับ วันนี้คิดถึงนางฟ้าครับขึ้นมาหานางฟ้าหน่อยฮะขาวจั๊วะเลยเห็นไหมครับ ยังไม่ทัน โบกเลยนะครับยังไม่ทันทักทายผึ้งนะ แต่ก็เห็นรังแล้วนะครับ หนามเล็บเหยี่ยวอีกแล้วครับผม หนามากนะครับ ดูดิ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยๆฟันฝ่าไปครับต้องถึงนางฟ้าแน่นอนฮะ เดี๋ยวไปชมช็อตต่อไปครับ
สวัสดีครับถึงข้างบนแล้วนะฮะ เขาเพิ่งกวนหน่อยนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดมกราคมครับ
พอมีน้ำอยู่นะครับ อืมเกือบมาช้าไปถอดวงกลางไปหน่อยนึง รอบแรกถอดวงกลางไปแล้วครับ เหลืองนวลอลามสวยนะครับรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าห้อยบนพุ่มหนามเล็บเหยี่ยวนะเนี่ย รกมากนะครับผม นะครับวันนี้เพื่อนต้องการไข่ผึ้งนะฮะผมก็เลย กับเพื่อนนะครับ อ่ะโอเคได้ตัดกันนะครับ อาจจะได้ตัดอีกทีช่วงเดือนห้าเลยนะครับอันนี้ไม่ได้หานะครับ อ่าอันนี้มาเฉพาะกิจนะครับผม พอดีเพื่อนต้องการไข่ผึ้งนะครับก็เห็นว่ารังนึงพอดีนะครับ โอเคขอตัดเลยนะครับผม ใช้ได้ครับ โอเคสวัสดี